พ่อที่มหาไทยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องยี่หวังมาเที่ยวนะคะ
อ่าอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เจอที่ไหน
เที่ยวที่ร้อยเอ็ด
นี่เราเราอยู่ที่ไหนถนนมอเตอร์เว
ลำ
ลำตะคอง
ย์
มอเตอร์เลย
มอเตอร์เวย์
บรรยากาศดีมากค่ะอุ้ย
อยากไปไหมคะ
ยากค่ะ
ภูเขาสวยเนาะถ้าถ้าขึ้นหน้าอะไรนะ
ที่หน้าฝน
ขึ้นหน้าฝนภูเขาไม่ภูเขาจะได้ไม่ต้องแห้งแล้ง
ภูเขามันแห้งนะไม่ใช่สีเขียวสีหญ้าแห้ง
กังหันลม
สระบุรีอยู่ไหน
ค่ะเลยฝั่งนี้
แล้วนี้อะไรอ่ะ
นครราชสีมาโคราช
โคราชแล้วก็
เจ้าบ่าวเห็นเจ้าถ้าว่าดูแผนที่ประเทศไทยว่าจะเห็น
บรรยากาศดีมากเลย ขึ้นฟรีนะคะทุกคนทุกที่แหละมอเตอร์เวย์ที่
มอเตอร์เวย์ที่ลำตะคองค่ะ
ใช่ครับ
โอ้วันนี้เห็นไอ้หมานี่เห็นกังหันชัดเจน
แต่มันลม เห็นการอ่านชัดเลยวะเราเห็นใกล้แล้วมันเริ่มเลยดิ
เออ
ชัดตัวอาคารเลย มีลม
ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขา มันมองไม่เห็นแม่น้ำแม่น้ำมันแห้งแล้ง
วารู้ว่ามันพัดทำไม รู้ว่ามันเอาแรงลมไปทำไม
เอาหนึ่งลมเพาะ
เอาไปสร้างอะไร
เอาไปสร้าง
กระแสอะไร
กระแสลม
กระแสไฟอะไร
กระแสไฟฟ้า
เออ
เพื่อนๆปีใหม่ไปเที่ยวไหนบ้างคะ วันนี้ว่ากลับต่างจังหวัดนี่ไงวะเราเห็นแม่น้ำนี่โอ้โห
เห็นแล้ววะเห็นแล้ว
อ่า
แล้วมันลึกมากไหม
สุดยอดเราจะมากางเต็นท์ปะล่ะ
นี่
กลาง
นะคะมอเตอร์เวย์
เราจะอาบน้ำตรงไหนอ่ะ
บรรยากาศดีมาก
ริมตลิ่งมีตลิ่งลง แต่ถ้าเราวิ่งปกติเราวิ่งข้างล่าง
อืมถ้าวิ่งก็ขนานกัน
ข้างล่างก็ไม่ติด
อืมไม่ติดหรอก
อยากขึ้นเฉยๆสวย
เออแล้วไม่ ปีละครั้ง สงกรานต์กับปีใหม่ ให้ขึ้นฟรี
ไปครับ
บรรยากาศดีค่ะทุกคน
ทุกคนค่ะทุกคนไปต่างจังหวัดกันไหมคะ
ไม่ต่างจังหวัดค่ะ
ไปค่ะ เออเดี๋ยวถ่ายเรือตะคองให้ยี่หวาให้ครูดูไม่ได้ดู
อืม
ไม่ถ่ายแล้วแม่
ไม่ได้
เนี่ยภูเขาถ้ามาหน้าฝนนะภูเขาเขียวขจีจะสวยกว่านี้นะแต่เขาไม่ให้ขึ้น
อืม ตอนนี้ยังแห้ง
ตอนนี้ยังแห้งอยู่
ลำตะคองเห็นไม่เห็นสวยตรงมุมโค้งอย่างนี้อย่างเดียวนะ
อืม
มันทางลาดลงมาเราไม่ได้ขับรถสูงอะ
ไม่ใช่
ถ้ากระบะจะเห็นสวยเลย
ใช่เออใช่ถ้ารถกระบะจะ
ลองติด barrier บัง
ก็ถือว่าเออวิวดีมากเลยแหละ
ตัวนี้เห็นอีกรอบหนึ่งทางต่างระดับ
ใช่เฮ้ยนี่เออนี่ไงภูเขาตรงนี้เห็นชัด
โอ้ทะเลสาบ
เออใช่ใช่
สีฟ้าเลยวะสีเขียวฟ้าสวย
บรรยากาศดีมากเลย
เฮ้ยอะไรลูก เกะกะปะไม้พ่อนะ
ใครอยู่โซนภาคอีสานก็จะได้
ใจ ได้รักมันดา สุขอุรา
เห็นวิว
เธอร้อนหลับใน
คลิปนี้ก็ ถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะคะ ใครที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ฝากกดติดตามหญิงแขแขพาเพลินด้วยนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเดียว